สวัสดีครับเถ่าตะเขียวตะยังนุ่มสามทิดชาแนลมาแล้วครับผม ครับกับมาผมมาพอกับสามทิดคือเก่าพี่น้อง ครับกับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าโคกพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ช่วง ห้าโมงกว่าสิหกโมงครับ มื้อนี้ มา ทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่นี่ครับหน้าหน้าโคก เขาเมาห่อเขาครับเขาเมาห่อเขามื้อนี้ทำงานครับมื้อนี้สามทิดทำงานเนาะครับ ช่วงเสาร์บ่ได้เฮ็ดคลิป มา ปากมาคุยกับพี่กับน้องเขาครับก็ก็เลยถือโอกาสมาสวัสดีพี่สวัสดีน้องเขาย่ำมื้อแรกเนาะครับอยู่หน้าโคกนี่แหละ ออกมาเจียไก่ครับ เราก็สิไปเจียในบ้านเราก็สิเอาหัวเขาเราก็สิไปทำงานครับเขาสำนักงาน มีแดดครับมื้อนี้มื้อนี้มีแดดมื้อนี้มีแดดครับ แดด มืดมือพุ่นละ อ้อยกับบ่ท่านกบท่านเฮ็ดหยังดอกครับพี่น้องมองดูอ้อยน้ำมันมันนั่น น้ำมันขัง น้ำมันท่วมครับว่ายังไงมัน เลยบ่ได้บำรุงรถมันลงบ่ได้ครับแต่ว่าสามทิศเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วในป่าอ้อยนี่แหละ เดี๋ยวผมให้มันแห้งมันกามจากมือสองมือกันครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เล็งน้ำ อันเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังอยู่ ว่านเขาครับ แต่ว่าคนเจ้าของว่าท่านในว่านดอกว่าสิ ว่านมือ สองมือไปนี่แล้วครับฝนมันสิมาก่อนบ่พี่น้องเขาว่าฝนสิมาช่วงนี้ครับช่วง วัน พฤหัสวันศุกร์นี่แหละ น้ำในสาก็เต็มคือเก่าปูปลากะ ออกหากินหา ว่างไข่ ในป่าอ้อยพุ่นละ ป่าอ้อยนี่น้ำก็ขังอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง ป่าอ้อยสามทิศนี่ก็ได้ ยังบ่ทันเลยเฮ็ดหยังเลย บ่ทันได้กำจัดหญ้าหญ้าก็หลาย เฮ็ดหยังบ่ได้ครับมันลงบ่ได้ มันติดลม นี่น้ำในสานี่ก็มี ปลาแม่ปลาลูกคอกกับไข่อยู่ หมูสองหมูครับ นี่น้ำขังใบอ้อยก็เหลืองกับ มันขังโดนใบอ้อยก็สีเหลืองครับยานอ้อยมัน ชะลอการเจริญเติบโต บ่แห้งจักเทื่อเพราะว่ามันมันเป็นแอ่งกระทะพี่น้องมันมันเป่งบ่มันระบายออกบ่ได้บ่ยังไง นี่หญ้าน้ำปลาอ้อยจังซี่ก็เอาไว้เกี่ยวให้งัวครับ พอได้เกี่ยวให้งัว ต้องย่างไปเบื้องหมองมัน ลองน้ำนั้นก่อน น้ำมันยัง ไหลเข้าหากันบ่กับสานี่ครับ พูดหญ้าอ้อยก็งามหญ้าก็งาม นกป่าข้างนกอย่างมันเอาหอยขึ้นมากินครับ เดี๋ยวจะได้มาไต่ไป เอาไปแกะเอาไป ลวกน้ำห้อนแล้วก็แกะหัวมันไว้อยู่พี่น้องเพราะว่ามันมันไข่ออกหมดแล้วครับ หอยไข่ออกหมดแล้วเนี่ยจังเสีย ไข่นี่ก็น่าจะแตกแล้วครับเนี่ย นี่ป่ามันแล่นไปแล่นมาอยู่ครับ อยู่ในป่าอ้อยก็หลาย เสียงมัน บ่อนมันหยัง ละย่ามช่วง ป่าโล่งพุ่นละ ป่าสีโล่งหาบัวหาว่างพุ่นละเฮาจังสิเอา รอบมาใส่บางนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขา ของเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านเกิดดีดี ไป ไปเบิ่งยายนาง กำลังทำความสะอาด กู้สาเนี่ยครับขั้นสา ทำที่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดลงไว้ มันบ่ทันได้แห้งดีปานใด นี่นี่ เพิ่นว่านครับเพิ่นเพิ่งว่านเพิ่นเอารถไถหน่อยมาเฮ็ดครับเนี่ยรถไถ เดินตามนี่แหละมาเฮ็ด มันรถไงมันลงบ่ได้มันติดลมครับเกิดดีดีเลยนี่ ในกล่องอาจสิบ่เห็นครับยานั่งเฮ็ดแปลงของน้อนี่เนาะ แตกขึ้นมาแล้ว ปลูกยังบ่นี่ พี่ ตุ้มที่เพิ่นว่านไว้ก่อนมันก็เขียวงามแล้วครับ นี่นี่ว่านใหม่ครับเพิ่นเอารถไถน้อยเฮ็ดได้พี่น้อง ไถเดินต่ำหมกม่วงกับมดแล้วครับ มันย่ามแล้ว เป็นหอม ปลูกตามภาษีภาษาเราละเพราะไว้ได้อยากได้กิน หมักทั่วกะเริ่มออกฟักเอ้ยออก ฟักออกหน่วยแล้วครับ นี่ ไปสิพ่อเก็บไปตำแล้ว ถั่วฝักยาว กระเจียวก็มีแต่ต้นมันมีดอกเรากับเบื้องดู ความขยันของผู้เฒ่านะพี่น้องมันเพิ่นบ่ให้มีหญ้ามีหยังเลย กระซับกระเสียของเพิ่นไปจังซี่ล่ะ ยอดผักไส้ยอดมะละ ก็งามอยู่ นี่ เขาเพิ่นเขียวงามแล้ว ซุ่มนี้เพิ่นว่านไว้ก่อนครับ รถเทศเอง ไปกันที่เฝ้าไปเกียร์ใกล้เราบัดนี้สิเข้าบ้านแล้วยานางก็ออกมาเราสิมาทำความสะอาดสวนเรา มาเฮ็ดคลิป มาปามคุยกับพี่กับน้องเฮาครับเป็นคลิปสั้นๆพอได้ปากได้คุยกับพี่กับน้องเฮาพอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะครับเนาะเอาสำหรับบรรยากาศ หน้าโคกสามทิดกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ครับท่านี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ